สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ว่า
ครับ
สวัสดีครับ
กระเช้ามามอบท่านนายกปีใหม่ในนามคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์กีฬามันรวมไปถึงบัวขาวแม้จะไม่ได้อยู่ในกรรมการแต่เราก็คนมวยเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
นะครับก็อยากจะขอมอบครับกระเช้าให้กับท่านนายกนะครับเป็นของขวัญปีใหม่
ขอบคุณครับ ครับ
และที่สำคัญมากกว่ามอบกระเช้าคืออยากจะมอบกำลังใจให้ท่านนายกนะฮะให้รับรู้ว่าท่านทำงานหนักเห็นบินทั่วโลกแล้วนะครับก็ขอมอบกำลังใจให้จากพวกเราชาวกีฬานะครับ แล้วก็จะขอขอบคุณที่วันนี้เรามี นายกรัฐมนตรีเป็นคนกีฬาอย่างแท้จริงแล้วก็ให้ความสำคัญกับพวกเราแล้วก็สิ่งที่เรารักก็คือกีฬาทุกๆประเภท
ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ขอบคุณครับ คุณหน่อยครับ
ดี
ดีครับ
เตรียมตัว สี่ตัวครับ เกมมวยบัวขาวเสือซ้อมครับ
ดีครับขอบคุณมากครับ ผมนั่งดูอยู่เมื่อวันเสาร์
ขอบคุณครับ นึกว่าจะน็อก รู้ว่าคืนนี้น็อกครับนายบอกไม่ให้น็อกครับพี่ยา
คือมัน3 ยกเลยมันสั้นเนาะ
สั้นไปครับ
ครับผมอันนี้จาก WBC มวยไทยโลกครับ
ครับ
ครับอันนี้ปกติเป็น belt แบบนี้ครับ
เป็นแบบนี้
อันนี้เป็น หนังสือที่คุณมาริซิโอ สุไลมานประธานสภามวยโลกครับเขาจะขอมาคารวะท่านนายกนะครับ
ครับ
เราจะมีงาน Amazing มวยไทย ในเดือนกุมภาซึ่งจะเป็นงานมวยไทยที่ใหญ่ที่สุดในโลกหลังจากนี้นะครับที่ลุมพินีครับที่เมืองไทย
ที่ ที่ลุมพินีครับ
จะมีต่างชาติมาหลายพันคนมากครับเขาจะมาขอคารวะท่านนายกแล้วเอา belt ของแท้
ครับ
อันใหญ่มามอบท่านนายก
ครับ ครับ วันที่ไหนไม่รู้ใช่ไหม
ระหว่าง 2-5 กุมภาพันธ์ครับ
อยากเที่ยว สองวันไม่ได้ก็สองวันอยู่เดียอยู่เดียว ก็คงไปปลายเดือน ครับ
ชาตรีเพราะว่ามี
ชาตรีครับ ชาตรี ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ครับครับ
เคยเป็นอธิบดีครับผม
พี่หนุ่มใช่ไหม
แล้วก็คนนี้ก็ไม่ต้องแนะนำแล้ว
ครับผู้ว่า
นะครับ มาร่วม มาขึ้นเวที กล่าวนะครับเพราะเราไปมีชกที่สนามมวย
เชิญครับ
ขออนุญาตนะครับ นะครับ มองกล้องนี้นะครับนะครับหนึ่งสองสาม อีกภาพนะครับหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับจากท่าน คุณพิมลศรีวิกรซึ่งเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีดูแลทางด้านกีฬาอยู่นะครับแล้วก็เป็น หนึ่งในคณะกรรมการของซอฟต์พาวเวอร์ที่ดูแลทางด้านมวยไทยอยู่นะครับ ผมว่าไม่มีใครปฏิเสธได้เลยว่า มวยไทยเนี่ย น่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ อันดับต้นๆของประเทศไทย นะครับเป็นกิจกรรมเป็น activity ซึ่งมีคำว่าไทยอยู่ด้วยนะครับยกเว้นแต่ ถ้าเกิดท่านพูดถึงอาหารก็เป็นมีผัดไทยนะครับแต่คำว่ามวยไทยเนี่ยผมว่าให้ คุณค่า กับซอฟต์พาวเวอร์ของความเป็นไทยเยอะนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยเนี่ยนะครับผมว่าไม่มีใครคิดหรอกว่าค่ายมวยไทย ในประเทศอังกฤษเนี่ย มีอยู่ถึง 5-6 พันค่าย 5-6 พันค่ายนะครับที่ประเทศอังกฤษประเทศเดียว นะครับตรงนี้ก็ต้องไม่เป็นปฏิเสธกันไม่ได้หรอกครับว่า มวยไทยเนี่ยเป็น ซอฟต์พาวเวอร์อันดับหนึ่งที่ถูก ส่งออกไปทั่วโลกนะครับมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ถ่ายทอดสด live streaming หรือการขายของอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกางเกงนวม นะครับอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็เป็นสินค้าซึ่งเราคิดว่า น่าจะทำประโยชน์ให้กับประเทศไทยได้อย่างเยอะนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพิมลที่ช่วยผลักดันทางด้านนี้นะครับเรามีนักมวยระดับโลกคุณบัวขาวถึงแม้อายุ 41 แล้วก็ยังรักษาตัวเองดี นะครับเป็น ความหวังแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ที่อยากจะเข้ามามีส่วนในร่วม ในกิจกรรมมวยไทยนี้นะครับทางด้าน ONE Championship ซึ่งเจ้าของคือคุณ ชาตรีนะสินยอดธงซึ่งวันนี้จะมาแต่ว่าติด เรื่องของครอบครัวนิดนึงก็เลยมาไม่ได้แต่ว่าเราทราบกันดีอยู่ว่าทุกวันศุกร์เนี่ย ทั่วโลกเนี่ยจะมี live streaming คนดูหลายร้อยล้านคนผมเองผมก็แปลกใจนะว่ามีคนดูเยอะขนาดนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์มวยไทยเนี่ย ผมว่า ศักยภาพของมันเนี่ยยังไปได้อีกไกลไปได้อีกเยอะมาก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรานำรายได้ให้กับประเทศนะครับโดยการเราจะสามารถเชื่อมโยงไปกับการท่องเที่ยวก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นสมุยหรือภูเก็ตเนี่ยเป็นที่ทราบกันดีอยู่ไม่ว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเข้าแคมป์ นะครับมาเรียนมวยไทยนะครับแล้วก็เป็นที่รู้กันอยู่ทั่วโลกว่าสนามมวยลุมพินีสนามมวยราชดำเนินเนี่ยเป็นแมกกะของสนามมวยถ้าเกิดใครมี ความปรารถนาที่จะเรียนมวยชกมวยเนี่ยก็อยากจะมา เยี่ยมเยือนในสนามมวยทั้งสองสนามนี้นะครับ ผมว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย ประชาชนคนไทยเนี่ยอยากมีอาชีพที่มั่นคง นักมวยเองเนี่ยถ้าเกิดเราดูกันย้อนไปที่ 30-40 ปีที่แล้วเนี่ย อายุนักมวยเนี่ยสั้นมาก ที่สามารถขึ้นชกได้บางคน3 ปี 5 ปีถ้าดูแลตัวเองไม่ดีนะครับแต่ถ้าดูแลดีตัวเองดีๆมีวินัยเหมือนคุณบัวขาวเนี่ย40 กว่า เปิดถึง50ก็จะชกก็ยังชกต่อได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่อยากจะชกต่อเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถเอามวยไทยไปบรรจุไว้ในหลายๆกิจกรรมทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นวิชาพละศึกษาหรือไปตั้งแคมป์มวยในต่างประเทศได้ก็จะเป็นช่องทางในการ ขยายอาชีพให้กับนักมวยไทยได้เหมือนกับยกตัวอย่างเช่นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยก็สามารถไปเป็นโค้ชไปเป็นผู้ฝึกสอนให้ในหลายๆสโมสรทั่วไปอีกก็ถือว่าเป็นการต่อยอดอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ต่อไปเป็นอาชีพที่มั่นคง นะครับก็วันนี้ก็ดีใจครับที่คุณพิมลได้พาบุคคลที่เกี่ยวข้องที่มีความสำคัญในวงการมวยไทยมาแล้วเรายืนยันครับวันนี้จากนี้ก็ถือว่าเป็นการ kick off soft power อันดับหนึ่งของประเทศครับขอบคุณครับ